กราบสวัสดีชาวเกมเมอร์กันด้วยนะครับ ท่านก็มาพบกับผมนะครับนาย Mister R Gamer กับเกมที่ท่านกำลังดูอยู่ตอนนี้ก็คือเกม Ancient Warfare ทู นะครับ อัปเดตแล้วอ่ะก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์นะครับ ที่เขาพูดบอกว่าพี่เกมตัวพี่เกมที่พี่เล่นน่ะเดี๋ยวว่าจะอัปเดตเลยอ่าผมก็อัปเดตมาแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องเขามากเลย โอ้โห เสียงมันจะฟันอะไรกันนักหนาฮะ โอ้ยรำคาญ เออ พอเอาเสียงแค่นี้พอ อ่ะ ก็ผมก็ผมก็ไปเล่นมาคร่าวๆเลยครับ มันไม่มีโหมดเนื้อเรื่องเลย ผมคิดว่าโหมดเนื้อเรื่องที่ผมจะทำมันคงจะไม่ได้ทำแล้วล่ะ ใช่ไหมโหมดเนื้อเรื่องที่ผมจะทำมันก็ไม่ได้ทำแล้ว เดี๋ยวเสียงลงก่อน คงจะไม่ได้ทำอะไรมากมาย ผมคิดว่าเรา มัน มันเป็นแบบว่ามันจะให้สุ่มด่านให้เราเล่นเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างยกเว้นอันแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นดูนะครับ ว่ามันอัปเดตแล้วมันมีอะไรบ้าง ที่จริงมันอัปเดตตั้งนานแล้วล่ะ ผมก็ที่ผมห่างหายไปก็ เพราะว่าผมก็ติดเรื่องการไปทำงานพาร์ทไทม์อะไรบ้าง นู่นนี่ไปทำงานนู่นนั่นไปเรียนมั่ง อันนี้ก็ปิดเทอมแล้ว ปิดเทอมใหญ่ก็ขอให้มีความรู้สึกปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่น เออ รับรองปิดเทอมมีความสุขแน่นอนครับ ถ้าดูคลิปของผม <laughs> เออ มา นี่ครับ มันจะเป็นสุ่มด่านให้เราไปเล่นนะครับ คล้ายๆมันเป็นแบบเขาสร้างมาให้แล้วอ่ะ คล้ายๆไปเอา map ของใครมาสร้างมั้ง น่า น่าจะเป็นแบบนี้ แบบว่า เอ่อ คนอื่นเขาสร้างไว้แล้ว แล้วให้เรามาเล่นนะ น่าจะใช่แบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่ามันจะสุ่มมาให้เราเล่นนะครับ อ่ะ แล้วก็กดเริ่มเลย เรา เราก็สามารถเล่นได้นะครับ อ่ะ นี่ครับ เนี่ย เนี่ย ไม่รู้ ไม่รู้ใครมันสร้างให้ โอ้ย เหลือตัว โอ้โห ดูดิ คนเดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยครับ มันจะเยอะไปถึงไหน แล้วมันให้เราไปถึงดาบด้วยนะ ที่จริงอ่ะ มันง่ายนะครับ เดินอ้อมยังไปได้เลย เรามันง่ายเกินไป เรา เรามันง่าย เนี่ย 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 ดูดิ ยุ่งยาก ยุ่งยาก ดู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  ตายยากด้วยนะครับ รู้สึกว่าตัวใหม่มันก็เพิ่มขึ้นมาเหมือนกัน เออ เสร็จ เสร็จไปหนึ่ง แผนอันเลวร้ายของผม อืม แผนเลวร้าย อย่า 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 โอ้ มีธนูพิษด้วย โอ้โห มันเป่า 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 เออ ออกไป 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 อือหือ รู้สึกว่าเกมนี้มันท่าทางจะอัปเดตแต่ละเดือนนะครับ น่า น่าจะใช่นะครับ อัปเดตแต่ละเดือน อือ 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 อัปเดตของแต่ละเดือน เพื่อ เพื่อ เพื่อจะได้พัฒนาเกมไปเรื่อยๆ อันนี้เกมก็ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนานะครับ เพื่อไม่ให้ผู้เล่นน่าเบื่อ นี่ไง มันจะไปยากอะไร ใช่ไหม แต่ผมมัน มันง่ายเกินไป เดี๋ยวคนดูเขาบอก โอ้ พี่อะไรเนี่ย อือหือ อือหือ ผมก็ได้บอกว่ามัน โอ้โห ยุ่งยาก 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 เดี๋ยวเจอ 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 เดี๋ยวเจอหน้าไม้ปักหัว เออ เสร็จ โอ้ย เนี่ยครับ ไม่รู้ว่าใครสร้าง มันก็ทำให้ผมตาย เออ เดี๋ยวเอาใหม่ แบ็กกลับเมนู <laughs> แบ็กกลับเมนู ไปเริ่มใหม่ ดูดิมันจะเป็นด่านอะไร น่ะ มันก็เปลี่ยนด่านให้เราแบบนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนเดิม แบบไล่เรียงแบบแต่ละด่านแต่ละด่านเหมือนเวอร์ชั่นก่อนมันไม่ใช่แล้วนะครับ อ่ะ ก็อย่าไปสนใจผมเน้นการเล่นอย่างเดียวให้ทุกคนดู เออ แม่งก็โหดด้วย ดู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 ฝั่งนู้นแม่งโหดชี้เป่ง อืม อืม เราต้องช่วยเพื่อนนะครับ อ่ะ โอเค เรา เราไปช่วยฝั่งนู้นดีกว่า โอ้โห มึงจะลุมอะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะ โอ้โห อือหือ ยิ่งเยอะยิ่งอันตรายนะครับผมบอกเลย หลบไป เราต้อง เอ่อ เป็นกำลังเสริมให้เพื่อนเรานะครับ เออ หลบ หลบ เอา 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 เราฟันเพื่อนตัวเอง งานงอกแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห เกินกาดเต็มไปหมด เฮ้ย อย่า ทีละคนดิ เฮ้ย ทีละคนดิ โอ้โห ดู ลูกโป่งลูกปืน อย่างกระตรง อย่างกระติ๊ก เนี่ย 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 มาเต็มเลยเนี่ย โอ้โห ดูผมคนเดียวมันจะไหวเลย ดู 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 อะไร อะไร โอ้ เนี่ย ตายแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ย หัวร้อน เอาไหม <laughs> เปลี่ยนด่านแป๊บ เอาแบบง่ายๆได้ไหมครับพี่ ผมไม่อยากเอายากๆเลยอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย เออ แบบนี้พอไหวหน่อย เออ มันต้องจัดแบบนี้ให้ผมซะละ ดูอาวุธมันก็ไม่น่าจะรอดอยู่แล้ว ดูดิ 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 กูไม่น่าจะรอด โอ้ คอหลุดเลย โอ้ see you again เดี๋ยวเรามาลองดูโหมดอื่นบ้าง อืม เดี๋ยวผมคิดว่าผมต้องเอาเสียงลงนะครับ ถ้าเล่นโหมดอื่น อืม เอาไปเลยสองแล้วกัน เนี่ยผมชอบอันนี้มากเลย โหมดสุดท้ายเนี่ย มันเป็นโหมดแบบว่าให้เราต่อสู้นะครับ เนี่ย ต่อสู้ เอ่อ แบบเราแบบคล้ายๆชาวโรมันนะครับ ที่จะต่อสู้ เออ โหมดนี้ผมก็เล่นไปแล้วคลิปที่แล้วนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะอัปเดตอะไรเพิ่มไหมฮะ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 มีสั้นๆก็ฆ่าพวกแกได้ อย่า อย่า มีหมาด้วย เอ้ย หมาหรือหมูเนี่ย โอ้ หมาหรือหมู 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 อ่า เป็นไง เลือดผมยังไม่ลดเลย เลือดผมยังไม่ลด เอ้ย มัน มันปามานิสัยไม่ดี เอ้ย อือ อืม อืม ผมถนัดดาบของแบบ เอ้ย ไม่เอาค้อน <laughs> เอาค้อน เออ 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 เข้ามา เข้ามา อืม เออเป็นไงเป็นไงมาเด้มาเด้มาเด้ดาบคู่แล้วไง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  ดาบคู่แล้วไง ดาบคู่แล้วไงดาบ ดาบคู่แล้วไงมาเด้ทีละตัวโอ้ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่มาเราจะมาเริ่มกันใหม่มันทำไมมันต้องให้ดาบสั้นเราตอนเริ่มแรกด้วย ฮะเออเสร็จไปเสร็จไป เสร็จไปเสร็จไปเสร็จไปเอาไปเดมาเดมาเด มาเดมาเด มาเดมาเด มาเดเออเออมามา ทีละตัวนะรู้สึกว่าเสียงเกมมันจะดังไปนะครับผมก็ต้อง ขออภัยขออภัย ขออภัยเดี๋ยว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  อืออือใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นมันก็ใช้ อันยาวๆเหมือนกันแทงแม่งเลย ขอนนี่ก็อันตรายนะครับอือ เข้ามาเข้ามา อืมอืมอืม มาเด้ เออผมคิดว่าผมกำลังจะหาเกมมันมันเล่นอยู่เออ มันไม่มีมันไม่มีขอเกมฟรีๆได้ไหมครับใครใครมีเกมมันมันแนะนำให้ผมเล่นก็ได้นะครับ มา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  อืมอืมอืมมาเด้ มาเด้มาเด้เออมามามา ทีละตัวนะครับทีละตัว ใจเย็นสีนายนายนายใจเย็นเอออืมอือหือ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 มันเลยมันเลยเออเป็นไงเป็นไงเป็นไง คลิปเก่าที่ผมเคยทำนะครับคุณก็เห็นนะครับว่าภาพกราฟิกมันอาจจะไม่สวยเพราะว่าผมไปซื้อคอมใหม่มาแล้วนะครับโอ้โหตายเลย เดี๋ยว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  ผมรู้สึกว่าเสียงเกมมันจะดังไปฮะ เดี๋ยวผมเอาเสียงลงดีกว่า โอเค อ่า มันก็น่าจะมีโหมดอื่นๆอันนี้ก็เป็นแบบเอ่อ อะไรวะ แบบสร้างให้เรามาตีกันนะครับอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ดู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 นี่ นี่อันนี้พวกฝ่ายแดงนะครับอ่ะอย่างอย่างอย่างเส้นอย่างเส้นอย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่นผมจะให้เอาช้างตัวนี้นะครับ มาต่อสู้นะครับวางปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บนะครับอ่า เสร็จแล้วมันก็น่าจะมีเอ่อทหารปืนกลรัวๆบรึบบรึบผมก็งงนะครับทำไมมันไม่หันหน้าไปทางนู้นนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ๋อนี่ไงได้แล้วได้แล้วอ๋อกดตัว Q กดกดตัว E นะครับ อ่าอ่าอ่าสวยสวยสวยอ่านะครับมันจะเป็นแนวแบบนี้นะครับแล้วอันนี้ก็คือฝ่ายน้ำเงินนะครับเพื่อจะมาต่อสู้นะครับ แล้วก็จะเอาเอ่ออะไรแบบนี้ เอ่อเจ้าเอานี่นี่ปืนปืนรัวครับปืนรัว นี่ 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 แล้วก็อะไรดี เอาอะไรเอาช้างด้วยแล้วกัน บูบบูบไว้ตรงนี้บูบบูบมา อ่า แล้วก็มีอัศวินนะครับ บูบ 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 อ่ะ มันก็น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วถ้าใครอยากให้ผมทำแบบนี้นะครับ ก็บอกมาเลย เดี๋ยวผมจะทำแบบ เอา เอาแบบ คนธรรมดาไปฆ่าแม่ง อะไร สิบต่อหนึ่ง หนึ่งต่อร้อย <laughs> หนึ่งต่อร้อยอะไรก็ว่ามา มันก็ทำได้นะครับ ถ้า ถ้า ถ้ามีคนขอนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วพอเราทำแบบนี้แล้ว เราก็กดดูเลยนะครับ ว่ามันจะตีกันหนุกไหม อ่า แบบนี้ ดูนะครับ อ่า อ่า โอ้โห โอ้โห ยิงกันครับ โอ้โห ช้าง เอาไป เอาไป โอ้โห ช้าง ช้างงัด โอ้โห พล พลธนู พลธนูยิงครับ ตาย ตายหมดไหม ตายหมดไหม เหลือตัวหนึ่ง เหลือตัวหนึ่ง อ่า เห็นไหม อันเนี้ย มันก็มีโหมดแบบนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยว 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 มีอะไรน่าสนใจอีก เล่นไปแล้ว เล่นไปแล้ว นี่อะไรเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจ มันให้โหลดอะไร เลเวล เลเวลอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันมีให้ดาวน์โหลด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะ อย่าไปสนใจ อันนี้ก็แบบต่อสู้นะครับ แบบเคลียร์ด่าน เคลียร์ด่าน คล้ายๆที่ผมเล่นไปนะครับ ในคลิปที่สองสามอะไรก็ไม่รู้ เออ อ่ะ อย่างเช่นผมจะเอานี่นะครับ แล้วผมก็นี่ครับ เลือกอุปกรณ์ เราจะถืออะไร ถือลงถือโล่ ไม่มีลง ไม่มีโล่ อะไรแบบนี้นะครับ อ่า อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนตรงนี้ใส่ไหม ใส่ไหม ไม่ใส่ อะไรใส่ก็ใส่ไป โอ้โห ผมใส่เลย นี่ แล้วนี่อะไรไม่รู้ แล้วผมก็จะเล่นเลยนะครับ อ้าว โอ้ อะไรกูกดอะไร เอาใหม่ เอาใหม่ นอ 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 อะไร ผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับ กดมั่วเลย โอเค เรียบร้อยแล้ว เราจะเล่น <laughs> เล่นไงวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ๋อ ก็มีจำนวนนะครับ อ่ะ เลือกจำนวนฝ่ายศัตรูว่าจะเอาเท่าไหร่ มีอะไรบ้าง ส่วนเราก็จะเอานี่เลย นี่ อย่างละอัน อย่าง อย่างละคนเลย นี่ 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 แบบนี้ก็ได้นะครับ อ่า เรียบร้อยก็กด play อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห เราเป็น เอ่อ ผู้ชายญี่ปุ่น <laughs> ใช่ปะวะ อ่า ก็มีอัปเดตหลายอย่างเลยนะครับ สำหรับเวอร์ชันนี้ เสียงเพลงก็อาจจะดังไปเหมือนเดิม <laughs> เพลงปรับให้มันเบาแล้วมันยังจะดังอีก อ่ะ ให้ยึดธงนะครับ อ่า เป็นไง เป็นไง เสร็จแล้วก็ไปธงต่อไปเลย แล้วก็ระวังไม่ให้มันยึดธงเรานะครับ เอ่อ มันจะเห็นแถบอยู่ข้างล่างนะครับ ล่างขวามือนะครับว่าเรายึดได้กี่แต้ม แล้วถ้าใครแต้ม แต้ม แต้มหมดกว่า <laughs> แต้มหมดก่อนก็จะชนะมั้งนะ มั้ง มั้ง มั้งนะ ใช่ไหม เออ ฝั่งเราก็แยกออกเป็นสองฝ่ายนะครับ รู้สึกฝั่งนู้นก็เก็บไปแล้วสองธง เหลือตรงกลางนะครับ ผมคิดว่าผมยึดก่อนแล้วกัน เดี๋ยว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 ผมก็จะเล็งยิง ยิงแม่งเลย ยิงไม่โดนเฮ้ย ลม ลมมา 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 ยิง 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 ไม่โดนอีก เออโดน โดน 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 โดนหนึ่งนัด โอ้โห มากันเต็มเลย อ่ะล่วง ล่วงไปแล้ว ล่วงไปแล้วครับ ล่วงไปแล้ว เออ อืม มาแล้ว เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เออ โอ้โห โอ้โห ผมไม่ไหว ผมไม่ไหว ผมต้องการกำลังเสริมเพื่อน เพื่อน เพื่อน ด่วน เออ สวย เอ้ย มัน เราโดนยึดแล้วอะ เราต้องใช้คนที่มากกว่านี้นะครับ เออ โอ้โห มากันเต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้ง <laughs> ทิ้งก่อน ทิ้งก่อน ใจเย็นดิเพื่อน อือหือ โอ้โห เพื่อนเราโดนเก็บไปเยอะแล้วนะครับ โอ้โห โอ้โห เราก็จะโดนตีด้วย เรามีอะไรเนี่ย เรามีค้อนมหาปลัย เรา เรา เราไม่มีอะไรเลย เออ เอ้ย งานงอกแล้ว งานงอกแล้ว เออ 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 อะไรเนี่ย ทำไม ทำไมผมทำอะไรไม่ได้เลย ทำไมผมทำอะไรไม่ได้ ไอ้ เอ้ย อะไรวะเนี่ย อ่า ได้แล้ว ได้แล้ว มาดิ มาดิ เนี่ยผมทำอะไรไม่ได้เลย ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ เออ เออ เอ้ย เอ้ย โอ้ย ล่วงเกิดใหม่ หรือเราสามารถใช้ได้แค่ธนู มั้งนะ เออ ก็อย่างที่เรา setting ค่าอะไรไว้ มันก็ไม่สามารถนั่นได้นะครับ มันก็ไม่สามารถ เอ่อ อะไรวะ ไม่สามารถ เอ่อ กู้หรือว่าเก็บ เก็บอาวุธของคนอื่นได้นะครับ เป็นอาวุธลักษณะเฉพาะตัวหรือเปล่า ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา เราต้องยึดธงก่อน ตอนนี้แต้ม แต้มมันลดเร็วมาก เหลือตอนนี้เราก็โดนเก็บไปเยอะเหมือนกันนะ เพื่อนเราก็โดนเก็บไปเยอะ เดี๋ยวผมจะยึดธงมันก่อนนะครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน เออ โอ้ย เกิน เกิน เออ โดน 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 เออ เอ้ย เพื่อน เพื่อนอย่า <laughs> เพื่อนอย่าผ่านดิเพื่อน เดี๋ยวก็ตายหรอก เออ เฮ้ย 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 เออ เออ เฮ้ย ทำไมมันไม่โดนวะ ไม่เข้าเลยอะ เออ เออ โดนหัว โดนหัว เออ เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน เฮ้ย ติดซอกหิน <laughs> ไอ้โง่ เออ อืม โอ้ย หนึ่งนัด หนึ่งนัด คนละนัด คนละนัดดีไหม โอ้ แม่งเต้นอย่างกับบีบอย เฮ้ย อย่าเข้ามา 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 อย่า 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 อืม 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 เสร็จแล้ว เล็งตรงหัว นายจะวัดกับเราเหรอ นาย นายจะวัดเหรอ นายจะวัดเหรอ เดี๋ยวเราต้องช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน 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 ผมจะลองดูแม่งทุกโหมดเลย โอ้โห ตัว ตัวนี้เล่นยาก ตัวนี้เล่นยาก เราต้องกะระยะ หัวให้ดีเป็นไง เป็นไง เอ้ย โอ้โห มันเริ่มมาแล้วครับ ตอนนี้เราได้เยอะกว่าแล้วมั้ง ใช่ไหม เย้ ชนะ ชนะ อ่า กลับไปหน้าเมนู นี่นะครับ ก็อย่างที่ผมทำไป อันนี้คืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ้าว ก็ทำไปแล้วนี่ นี่ อันนี้คือ เอ่อ ให้เรา เอ่อ เลือกด่านหรือเปล่า แล้วก็ ให้เรา เอ่อ เลือกจำนวนเหมือนอันด่านที่แล้วหรือเปล่า แล้วให้มาต่อสู้กัน น่าจะใช่แบบนี้มั้งนะครับ โอเค เฮ้ย ชึบชึบชึบ เดี๋ยวเราจะเอาเพื่อนเยอะๆเลย อือ อยากรู้ว่าเวอร์ชั่นใหม่นี่มันอัพอะไรบ้าง ต้องขอบคุณเลยนะครับ ที่มีคนบอกผม เอออาวุธนี่ก็เปลี่ยนบ้าง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาธนงไม่ธนูไม่เอา นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ชุดกงชุดเกราะอะไรให้พร้อม สวยงามสวยงาม ผมชอบดาบนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็กดเริ่มเลย อ่า นี่ครับ แล้วมันจะให้เราขึ้นไปยึดธงธงเดียวนะครับ อ่ะ ก็อย่างที่ผมเคยทำไป คลิปคลิปนั้นผมก็เคยมีนะครับ มันก็ยังเหมือนเดิมอยู่ โอเค แต่มันจะปรับการเลือกผู้เล่นนะครับ แบบมันจะไม่สุ่มนะครับ เฮ้ย เราต้องไปยึดธงก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันเออเฮ้ย เพื่อไม่ให้มันจะชนะเรานะครับ อือหือ โอ้โห เดินยิ่งช้า ถ้ามีวิ่งไวนี่มันเลย อ่า เพื่อนเรายึดไปแล้วนะครับ อ่ารอหมดเวลานะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบวินะครับ ถ้าเรายึดได้หมดครบเวลานะครับ เราก็จะชนะไป เฮ้ย เข้ามาเข้ามา ข้าไม่เคยกลัวอยู่แล้ว มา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  คิดว่านั่นจะทำอะไรข้าได้เหรอ คิดว่านั่นจะทำอะไรข้าได้อะฮะ ฮะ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 โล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 ขึ้นโลขึ้น ผมถนัดมุมมองนี้นะครับ ไม่รู้เป็นอะไร เฮ้ย ธนู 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 เราต้องจัดการพลธนูก่อน เออ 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 ทีละตัวดิ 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 เฮ้ย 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 อืม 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 มา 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 โอ้โห มากันเยอะ เพื่อน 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 หลบ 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 แล้วไปยืนซ้อนอะไร <laughs> อย่าไปยืนซ้อนอะไรข้างบน เอ้ย อืม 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 ตาย ตาย โอ้โห ผมโดนพลธนูยิงนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปหล่อยมันเลย อืม เป็นไง อะไร ทำอะไร ทำอะไรของแก รำคาญ รำคาญ เออ รำคาญแน่ อ่า ร้อยยี่สิบวินะครับ เราต้องรอให้ครบ มา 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 มาเลย อ่า เปลี่ยนโล่แป๊บ เปลี่ยนโล่ มันมาแล้ว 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 เอ้ย โล่ ตั้งโล่ เออ แทง เออ สวย อ่า ตั้งโล่ แทงเนี่ย สเต็ป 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 เป็นไงล่ะ มาเดี๋ยวมา มาเดี๋ยวผมจะเป็นหัวหน้ากองทัพ เอ้ย หน้าไม้ หน้าไม้ หน้าไม้อันตราย เฮ้ย หอกนี่ก็แรงเหมือนกัน โอ้โห ผมจะตกเลือดตายแล้วเนี่ย เลือดเหลือนิดเดียวเอง อืม อืม มาดิ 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 มา โอ้โห เกิดใหม่เลย เนี่ยพอเราตายเราก็จะเกิดใหม่นะครับ ก็ไม่ต่างอะไรเหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่มันต่างตรงที่ ที่มันให้เคลียร์ด่านนะครับ อ่า มันก็จะปรับเปลี่ยนไป แบบ น่า น่าจะเป็นเลเวลมั้ง ใช่ไหม อืม โอ้โห ตอนนี้เหลืออีกหกสิบวิหนึ่งนาทีนะครับ หกสิบวิกว่าๆหนึ่งนาทีกว่าๆนั่นเอง ช่วยแนะนำผมหน่อยครับ มีเกมอะไรแบบฟรีๆให้ผมเล่นไหม ช่วงนี้ไม่มีงบซื้อเกมเลย ใช่ไหม เฮ้ย อื้อหือ นายนาย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย มันโหดเกินไปหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห เราต้องคุมนะครับ เดี๋ยวเราไปหลอยสายธนูก่อน โอ้ยมันยิงเราเออแล้วไงแล้วไงมาแล้วมาแล้วโอ้โหโอ้โหอืมแล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะมาเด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 ตั้งโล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 แล้วก็แทงเซตั้งโลแล้วก็แทงเซโอ้โอ้โหผมว่ายิ่งเดินเข้าไปใกล้ผมรู้ว่า โอเคโอเค มาสิมาสิเดี๋ยวเราต้องคุ้มกันเพื่อนเรานะครับเพื่อเพื่อนเราเป็นพลธนูเกือบทั้งหมดเพราะผมเป็นคนเลือกมานั่นเอง มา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  เฮ้ยปาก็ไม่โดนปาก็ไม่โดนเออสวยสวยสวยมากสวยมาก เออเออเป็นไงเป็นไงเป็นไงอะไรอะไรอะไรของนายเออปาก็ไม่โดนเออเออเป็นไง เออ อือหือโอ้ยตายสามวินะครับชนะหนึ่งศูนย์ ชนะครับอ่า อ่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกว่าเวอร์ชันอัปเดตมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็ต้องขอบคุณน้องที่คอมเมนต์นะครับถึงจะมีคอมเมนต์เดียวที่บอกว่าพี่มันอัปเดตนะครับอ่าก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องบ๊ายบายกันด้วยนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ บ๊ายบาย